สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอันกาดบัณฑิต
Let's go!
จากโพสต์ล่าสุดใน IG ยุ้งข้าวเรคคอร์ด แอดมินมีภาพบรรยากาศน่ารักสดใสของน้องไรอันกาดบัณฑิต น้องฟอร์มและน้องลีโอ ช่วยกันโปรโมทเพลงใหม่ Good Time ซิงเกิลใหม่ของน้องฟอร์มกับพี่แจ๊ดบรรยากาศจะเป็นอย่างไร น่ารักสดใสแค่ไหน เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you please stay with me Oh baby good time อยู่กับฉัน every day จนกว่าจะ marry you Oh baby good time
JSPKK หากกันแล้วมัน miss you ร่างกาย I want you ooh tonight อย่าปล่อยให้ฉันลำ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย